สวัสดีค่ะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ ตอนเที่ยงค่ะ วันอาทิตย์นะคะ นานแล้วไม่ได้มาที่ร้านอากาสกานะคะ มาดูว่าหน้าหนาว กุหลาบเริ่มมีขายเริ่มออกมาหรือยังนะคะ ไปกันค่ะ วันนี้ก็หนาวนะคะ ลมแรง หนาวกว่าเมื่อวาน แต่โชคดีที่มันมีแดด นี่ค่ะ อากาสกาที่เก่าที่เดิมนี่แหละค่ะ นานมากไม่ได้มา ข้างในอาจจะไม่เข้านะคะ เดี๋ยวจะไปโซนข้างนอกเนี่ย อันนี้ต้นไม้กระถางปีใหม่นะคะ ตั้งหน้าบ้านหน้าร้าน ไปค่ะ เราไปข้างในกัน มาทีไรก็คนเยอะทุกทีนะคะร้านเนี้ย โบตันค่ะ โบตัน โอ้ยกำลังหน่อแดงๆเลยนะคะเนี่ย กระถางหนึ่งก็ประมาณ500-600ได้นะคะ เนี่ยโบตันทั้งนั้นนะคะ
虫が入ってつかないとか。
มาหามาการเร็ตค่ะ ว่ามาการเร็ตมีขายหรือยัง ปกติร้านนี้กุหลาบเขาจะออกเร็วนะคะ เอาของออกมาขายเร็ว โอ้จริงๆด้วยค่ะ เห็นไกลๆนู้นน่ะ ไปโซนนู้นเลยค่ะ กุหลาบจะอยู่ตรงโน้น อาบแดดอยู่โน่นค่ะ เครื่องมือทำสวนอยู่ข้างในนี่มีนะคะ กันกงกันไกรปุ๋ยเป๋ยอะไรมีหมดเลย เข้ามาในนี้ได้ทุกอย่างที่อยากได้ เนี่ย มียา มีปุ๋ย มีทุกอย่างละค่ะ ในนี้ กรรไกรหนูก็ซื้อในนี้ละค่ะ นี่ค่ะ กุหลาบนะคะ กิ่งพันธุ์กุหลาบที่เห็นอยู่นี่ใช่หมดเลย แน่ ออกขายไวมาก คาวาโมโต้ ใครตามหากิ่งไหนกิ่งไหนถ้าเจอถ้าชอบก็ซื้อเก็บไว้ได้นะคะ แต่หนูพามาดูนะคะ วันนี้อาจจะยังไม่ได้ซื้อค่ะ มันยังเร็วอยู่ นะ เดือน 1เดือน 2ก็ซื้อได้นะคะ ยังทันอยู่ เขาเพิ่งขุดแล้วก็เอามาลงกระถางค่ะเนี่ย กิ่งนี้จะปลูกมาแล้วประมาณ2 ปีนะคะ เขาเรียก นี่กิ่งงามมากเลยอ่ะใหญ่ด้วยเนี่ย เท่าไหร่เอ่ย ไหนราคาอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ 4,500 เยนค่ะนี่ค่ะราคา ถ้าเลือกซื้อให้เลือกกิ่งใหญ่ๆแบบนี้นะคะเนี่ย กิ่งใหญ่ๆอวบๆแบบนี้ค่ะแล้วก็มีตุ่มแดงๆนะคะ โอกาสที่จะ สวยจะงาม Princess คูเรอา เนี่ยชื่อภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษนะคะ อ่านเอาค่ะ เพราะว่าอ่านอังกฤษไม่ค่อยออกนะคะแต่ให้เลือกกิ่งอวบๆอันๆแบบนี้นะคะ นี่แต่ว่ากุหลาบแต่ละสายพันธุ์กิ่งมันก็ บางพันธุ์ก็กิ่งเล็กบางพันธุ์ก็กิ่งใหญ่นะคะ โรซ่า อันนี้ของโรซ่านะคะ ลีล่าค่ะของโรซ่า โรซ่า ไมโลสก็มีนะคะนี่ โรซ่าเยอะมาก ราคาพอๆกันละค่ะกุหลาบถ้าจะแพงก็คงจะเป็นเดวิดออสตินนะคะ แพงที่สุดแล้วค่ะเดวิดเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อนว่าอยู่ตรงไหน โรซ่าเยอะมากค่ะ ต้นหนึ่งก็ตีเป็นพันเลยนะคะ เพราะว่ามัน4,000 กว่าเยนค่ะ ต้นหนึ่งก็ตีสัก1,000 กว่าบาท 1,000 บาทเมืองไทยเนี่ยไมโลสนะคะ ไมโลส
ようやるな、ピン書いてこの姉さん。
เดบาลุค่ะ กุหลาบเมืองฝรั่งเศสนะคะ เดบาลุ เดบาลุ แต่ละค่ายแต่ละที่เขาจะวางแยกๆไว้นะคะ นี่ก็น่ารักนะคะเนี่ย อันนี้คาวาโมโต้นะคะ ที่บ้านมีอยู่หนึ่งต้นค่ะ ลีอันโรสนะคะ อันนี้เดบาลุค่ะ เดบาลุเยอะเลย เดบาลุนะคะ อันนี้กิ่งพันธุ์กุหลาบนะคะ หนูยังไม่เห็นเดวิดเลย โรซ่า เดบาลุ กิ่งแบบสวยมาก พรินซ์ ยังไม่เห็นของเดวิสนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะว่ามีหรือเปล่า นี่ค่ะ ป้ายเขาก็จะมีบอกนะคะ ป้ายใหญ่ๆ แต่ข้อมูลแล้วก็รายละเอียดมันดีค่ะ จะเขียนบอกไว้เลย เนี่ย หลายสิบปีแล้วนะคะเนี่ย แบบเนี้ย น่ารักมากเลยนะ แต่ยังแพงอ่ะ ไปข้างในกันค่ะ มาตรงนี้นะคะ เข้ามาในนี้แล้วค่ะ ดอกไม้หอมเลยค่ะ <laughs> ดอกไม้หน้าหนาว คริสต์มาสโรส พวกนี้ก็แพงนะคะ แพงพอๆกับกุหลาบ หรืออาจจะแพงกว่ากุหลาบด้วยซ้ำ ต้นไม้หน้าหนาวนะคะ ปุ๋ยน้ำค่ะไฮโปเน็กนะคะ ปุ๋ยน้ำลิกิดาสึค่ะ ปุ๋ยน้ำ ใช้หมดแล้วค่ะสองตัวนี้ที่บ้านมี มากาเลตค่ะ วันนี้เราก็มาตามหามากาเลตนะคะ ถ้าต้นเล็กมันจะถูกถ้าต้นใหญ่มันจะแพงนะคะซื้อต้นเล็กไปปลูกค่ะ มีดินมีปุ๋ยมีขี้วัวนะคะ มีเข้ามาในนี้ก็มีครบ นี่ค่ะ พวกซุ้มอะไรในนี้ก็มีค่ะ นี่กระถางนะคะ กระถางเล็กกระถางใหญ่
そうよ、さっき私に言ったやん。
มากาเร็ตยังไม่มีออกนะคะ กุหลาบดอกเล็ก โอ้นี่ค่ะมาการเร็ต มาการเร็ต ซื้อทุกปีนะคะ มาการเร็ตตายทุกปีค่ะ หน้าร้อนมันจะตายนะคะ กุหลาบค่ะ โอ้กุหลาบเลื้อยเพียบเลยข้างในนั่นนะคะ กุหลาบอันนี้ของปีที่แล้วนะคะเนี่ย ปีที่แล้วถามมาลดราคาไหมไม่ลดนะคะ อันนี้ของปีที่แล้วค่ะ ปุ๋ยสำหรับกุหลาบยา เลนี่บลูนะคะ โอ้ไมการ์เด้นค่ะ พันเดียวกับที่บ้านค่ะ ที่ดอกใหญ่ๆสวยๆนะคะ ไมการ์เด้นค่ะ นานๆจะเจอที ประมาณ500ได้ค่ะ อันนี้ยังปลูกใหม่นะคะเนี่ย แถวนี้น่าจะเป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ เนี่ยเขียนไว้ว่าซูลูบาร่ากุหลาบเลื้อยนะคะ นี่ค่ะ กุหลาบเลื้อยกิ่งปีที่แล้วหมดเลยนะคะเนี่ย
本日はご来店くださいましてありがとうございます。ご来店のお客様に本日のイベントのご案内をいたします。12月16日土曜日から12月24 日日曜日まで
ราคาแพงค่ะ 6,800 เยนนะคะ
年末サウンセールを開催しております。ギフトにおすすめのシクラメン、ポインセチアやハボタンなど、買い得商品を多数ご用意しております。ぜひご利用ください。
นี่ค่ะ ต้นเดียวกับที่บ้านเนี่ย
本日はご来店くださいましてありがとうございます。
มารีเฮนรี่เนี่ยค่ะอันเดียวกันสีชมพู นะ เยอะเลยค่ะ แต่ยอมรับว่าสวยดอกดกนะคะ อันนี้ที่เขาเรียกอะไรนะ เมืองไทย ชะเอมเหรอคะ เนี่ยค่ะ เยอะเลย โอ้โห แพงมากเลยค่ะ เกือบ 3,000 ได้นี่ 9,800 โอ้ แพงสุดๆเลย แพงมากเลยค่ะอันนี้ กระถางสีน้ำเงินเนี่ย ของเดบาลุนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็พาชมประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเลือกดูว่า มีอะไรที่น่าเอาน่าสนใจไหม แต่ที่แน่ๆ มาการเร็ตเนี่ยเอาแน่ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ